ว่าเดี๋ยวเป็นผู้ร่วมไหม
เอาเลยดิ
อันนี้เรากำลัง ชำแหละหมูนะครับกำลังจะถอนขนหมูนะครับ โดย
เดี๋ยวกูว่า
ถอนขนโดยมิสเตอร์เบนซ์ อันนี้นะครับมิสเตอร์เบนซ์อันนี้คือมิสเตอร์มีนนะครับ
ดีครับ
นักเตะสโมสร ยังก่อน
STK เมืองนนท์
STK เมืองนนท์นะครับนี่นะครับ ชุดใหญ่
ใหญ่ชุดใหญ่อยู่แล้ว
ชุดใหญ่นะครับ อันนี้คือเราจะทำหมูหัน นักเตะ อันนี้นักเตะยังแบบถ้าเป็น
เตะอบต
นักเตะอบต นี่นะครับกำลังเริ่มถอนขนนะครับขอดขนนะครับ ท่านใดที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงลองมาชมวิธีการ ทำหมูหัน ของมิสเตอร์เบนซ์นะครับ ทำให้สาวๆติดใจมาหลายคนแล้ว หน้าตาแบบนี้นะครับ แต่หน้าเฟซนี่แบบ หน้าเฟซนี่แบบไม่ธรรมดานะครับ เห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ
เห็นมาไหม
โอเคแล้วมาโอเคแล้ว กูตายคือมันคือบ่อันนั้น
ยักษ์เห็น
เนี่ย
เห็นคานออกไหม
คือส่งไงแท้ คือบ่ได้ก็มีแต่ปูตูเห็นน้ำแม่นี่ไหน
เอา
ตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งนะครับเข้ามาร่วมนะครับ โจรใต้เอ้ยพ่อแมนตำรวจ
เอาพี่เลย ค่อยๆลัดค่อยๆลัดลัดเทค่อยๆเอาไหม
มีทั้ง นักเตะนะครับมีทั้งตำรวจนะครับ เข้ามาทำหมูตัวนี้อันนี้โจรนะครับ หันหน้ามาทักทายกันนะ
แฟนคลับดู
วีว่าเขาไปเบิ้งอ่ะ
เคยอยู่ของแล้ว เจ๊เกี่ยวเยอะเนี่ย
นี่นะครับก็ถือว่า ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
เทลมากไปแล้วจริง
กระเป๋านะ
ตอนนี้เรา
เนี่ย
ขูดขนเสร็จแล้วนะครับกำลังทำความสะอาด เอาให้สะอาดเอี่ยมๆเลยนะครับโดยเชฟเบนซ์นะครับ
คน ผู้ใด
เชฟเบนซ์ปากแว่
วางหลับวางหลับ
เบนซ์ เอาให้มันบกล้าเขาเบิ้งเลยไหม
แต่ว่าเขาเบิ้งอีหลีเหรอ ว่าจะไปกดอันนี้ก่อน กดดินไล่ปะ
เดี๋ยวเราจะทำการชำแหละนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำความสะอาดทุกรูขุมขน <laughs> ปาด เสี่ยวแบบว่าต้องดึงขนออกเล่นวะ
เนี่ย
ชำแหละเรา มุมเล่นเลย <laughs> ทำเป็นเนียนมาเลยถ้าเป็น
ทำส่งสิ
ทำเป็นเนียน
แมนวะ
ทำเหมือนเป็น
ยายขี่แตกเด้อ โดยเชฟเบนซ์นะครับ แล้วก็เชฟตีบ
มีเขา
นี่คือการชำแหละนะครับ การชำแหละหมู อันนี้เราจะทำเมนูยังเป็น
โห ปิ้ง
หมูต้ม <laughs> เมนูหมูต้ม
เป้าพี่มองเรานั่นนะแค่ได้วะ อ่ะป๊อป
ต้มแล้วมาปิ้ง เอาเป็นนี่ดีตัวเบนไหม มาธรรมดาตัวเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ เชฟเบนของเรานะครับ สมพ่ออยากได้เมียแล้วมันเห็นงานเป็นนี่ดีตัวเนี่ย พี่ดังเดียวบ่มีจีหำเนาะ อธิบายอยู่คืออย่างเบน
บ่รู้กันไหน
กูยังหากว่าปาก
เฮ้ย
หำหมูเนอะเบน
ข้าวอ่ะ
ต้องมีแนวแกนมาข้าว อย่าโลกสวยมากนะครับ อันนี้คือเราทำกินนะครับ เราไม่ใช่โลกสวยนะครับ
เอาลงอีกว่า
อันนี้คือต้มเครื่องในนะครับ มา ไส้ตับ ปอดนะครับ ส่วน
ว้าว
เชฟเบน <laughs> เชฟเบนกำลังทำน้ำจิ้มนะครับ แสบๆแล้วคนเนื้อแสบๆแล้ว
ถอดเสียไหม ช่วยอย่างพี่ได้ขี่วัว โอ้
เจนเจอเจนเจอเจนเจอ
นักเตะอบตนะ
นี่ผักว่ะ
ห่วงเลย
มินออกไปดิมันเลยมิน
เอามาปาดให้พอกำลังซิมก่อนนะ
มามัมก่อนมามัมก่อน
นี่นะครับ น้ำจิ้มเสร็จแล้วท่านใดที่อยู่ใกล้มาเลยนะครับ
แต่มึงลู่ไปข้างหน้าลงเหรอนี่
ของเราจะเป็นสูตรที่ต้มก่อนนะครับ อันนี้เป็นสูตรเชฟแบงค์เอ้ยเชฟเบนซ์นี่นะครับ หมูย่างของเราจะเป็นสูตรต้มก่อนนะครับ แล้วค่อยมา ย่างนะครับ อันนี้เป็นสูตรเชฟเบนซ์นะครับ <laughs>
ออกไป
พอแล้ว
ออกไป
ออกแล้ว
ออกไปอย่ามาตั้งกล้อง
ย่านวะย่านกล้องปะเนี่ย
อันนี้นะครับ
กดหัวนี่
อันนี้คือ ลวกจิ้มลวกตับ
ไปเดี๋ยวมิ้นนั่นน่ะ
เดี๋ยวมันสุก
เป็นการทำกินที่แบบ ถือว่า
มันบ้าน
บ้านๆนะแบบบ้านๆแต่ ผมคิดว่าคงจะรสชาติคงจะอร่อยน่าดูนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเราทำสะอาดมากนะครับ ค่อนข้างแบบเน้นความสะอาดมากเลยนะครับ เป็นบกลับบ่ มาพริกไหม
บัวครับบัวเห็นสุกครับ
หัวมันบ่ลงไหม
แหงในสุก
ตรงกลางแค่เนี่ยมัน
แหงในสุกครับ
หนัง
หัวไหม
มันสุก
หัวไม่หยัง
หัวเอาไป
สุกแล้วหน่อย
ผมต้องการเนี่ยอันนี้มันสุก
เอาไม้หรือเอาสากอะไรมากดหัวลงเลยเนาะ สูตรนี้ไม่หวงนะครับท่านใดที่จะเอาไปทำก็ เชิญเลยนะครับ ต้มก่อนแล้วค่อยมาหั่นนะครับ นี่เราต้มเริ่มสุกแล้วนะครับ
ไปไหน
เอาแค่ข้างในไม่แดงใช่ไหมเชฟเบนซ์ ข้างในจะไม่แดงนะครับแล้วก็ตอนนี้เราจะเริ่มใส่ เพิ่มแมงเนี่ย ไม่ขี้วะคือไม่ยัง
เอายังตะ เอายัง
นะครับตอนนี้เรา
เปลี่ยนหัวไปไหม
จะใช้ลวดมัด
มาไหม
มาไหมเห็นมาแล้ว
เอาไหมมาไปเอาเดี๋ยวว่าบัก
ก็มามัดหนีเลยไหม
สิบักไหม
บ้งบักดอก
บักมันอยู่แนวสิ
บักกี่กูบอก
3 4
ตอนนี้เราต้มสุกแล้วนะครับ ค่อนข้างสุกแล้วก็เราก็จะมาทำการมัดนะครับ ตอนนี้เราก็มีเชฟเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับ
จะได้สั่งมาจาก
สั่งมาจากคุ้มนอกบ้าน
ที่โอที
เอาอย่าง
เราจะออกซื้อทั้งคืนนะเวนนะ
โอ้โห
อะไรกลางก่อนบ่
มัดคานไหม
เอาขา
ตายยังตะ
เชฟเบนกับเชฟบิลลี่นะครับ คือบอกไม่เอาไม่ประกบหลังอีกบ่นึกบ่ต้อง
บัว
โอ้มันจะเสียบเลย พอแล้วออกจากคลิปวะกำเจ้าครับยังไงออกจากคลิปวะ อ๋อครับยังไงครับยังไงครับยังไงออกนั่นนะ
เขาจะไปกิน
อันนี้คือไส้อ่อนนะครับ ต้มโดยพ่อกำนันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพ่อกำนันจะทำ ชิ้นใหญ่ๆดูสักชิ้นนะครับเอาแสบๆจะค่ำ
มันอยู่ขวางทางรถ
ร้อน
จนสุกนะครับเพิ่งสุกใหม่ๆร้อนๆขึ้นมาจากเตาเลยนะครับ ดูน้ำจิ้มนะครับ
โอ้กินบ่ได้เด้ยำบ่ได้เด้ ฮ้อนนะ ตอนนั้นนะก็
<laughs> ครับครับ นี่ครับดูน้ำจิ้มนะครับ โอ้น้ำแซ่บนะเบ็ดบ่ อันนี้เราก็ทำการมัดต่อนะครับ
มันหมูหมัดตัวเลย
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับดูแล้วจะได้กินจริงๆนะครับก่อนหน้านี้คิดว่าจะไม่ได้กินนะครับ เอียงกับเบนมาทุกอย่างเว้ย ขูดขนกับเบน
เห็นไหม
เอาบ่แล้วเนี่ยสมมติมีเบนเนี่ย
ไอ้ลิ
อันนั้นเบน
ว่ามีเป็นนี่คือสิบ่ได้กินหรอก
บ่ได้กินแท้ๆอันนี้ก็ติดยังก่อนฮะเบนโบกันนะติดยังก่อนเบน
โอ้หลาย
ติดแห่
ติดแห
ติดแหติดแห
โอ้ไปติดแหเซ ไอ้น้อง
มี
เอ๊ะ
น้องปลาตึง
โอ้เขาสีลงหนองมันเท่ามือเลยก่อน
บ่รู้กัน
เอา ยีเวทบ่ครับ
พี่ก่อน
โอ้แสดงว่าไป อันเคลื่อนยังกับไปจูนแฮติ อันเนาะ เอา
เซนเซอร์เซนเซอร์
เซนเซอร์ดิ
เองความ
น้ำเก๊กห้วยเนาะ
ได้เย็นๆเนาะ
น้ำเก๊กห้วย จะเสียบเลย เรือยังมาเนี่ยเรือมันยังมาเนี่ย
มัดหลัง
เจาะพร้อมบ่
มัดแล้วบ่มัดลง
ก่อนที่เราจะย่างนะครับเราจะผึ่ง ให้หนังตึงนะครับ ผึ่งให้แห้งสนิทเลยนะครับหนังก็จะได้ตึงๆนะครับ นี่นะครับ พอเราตากหนังเริ่มตึง เราก็จะทาเครื่องเทศนะครับ ทาจนทั่วเลยนะครับ ตอนนี้เราทาเครื่องเทศเสร็จเราก็จะเอาลงเตานะครับ ทำกันง่ายๆนะครับ โดยเชฟเบนซ์นะครับ เชฟเบนซ์หลอยซี่
เอาอย่างห้องได้
พอแล้ว
ลอยที่อื่น
เสียเลย
กูเห็นตัวหันเป็นตะยานมันเหลียง
ว่าใจมาเป็นนะ
ใช่มอเตอร์แม่หมุน
นี่นะครับ ไฟเราจะแรงไปนิดนึงนะเพราะตรงช่วงท้องนะครับช่วงท้องเรา มันจะหมดแสงแล้วนะครับดูนะครับแสงจะหมดแล้วแล้วเราจะรีบเร่งนิดนึงนะครับ ท่านที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ <laughs> ครับ ตอนนี้เรากลับข้างมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็จะทาเครื่องเทศไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ โดย เชฟบิลลี่ลอยซี่นะครับ ลอยตรงนู้นแต่ซี่ตรงนี้
ความซื่อจังไร
ครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ กำลังสวยเลยนะครับ เครื่องเทศมีอะไรบ้าง เชฟบิลลี่
นิมนต์พระ
ฮะ
นิมนต์พระธรรมาสดอกไม้ห้า เทศครับ
มีอย่างแน่เครื่องเทศเหรอ
ผมอย่าง ผิวขาวท่าธรรมดา ผิวขาวผิวดำพริกดูนะท่าไหน
เอาใส่หมองหัวเนี่ยหมองหัวหมองข้อไหม หมองข้อใส่ไหลใส่ไหลเลย มีแต่เชฟจำเป็นนะครับ
เป็นครับมีท้องเสียนยังจำเป็นดีครับ
ไกลไป หนังเริ่มตึงแล้วนะครับตอนนี้
มันนี่ใหม่นี่
ถ้ามันเหลืองไหม
เอาดีผสมมาได้เลยเนี่ย
เริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว
ถ้าขาเนี่ย
ยกขีดให้เชฟเบนซ์นะครับถ้าเกิดไม่มีเชฟเบนซ์ไม่ได้กินนะครับงานนี้ยกขีดให้เชฟเบนซ์ แต่คนทำหมูตาย ก็คือเชฟตีบ
ไปดูขาว
นาบูดาบอมเบิร์ด กินเหล่าไร
ตอนนี้เราใช้เวลาหันไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็เริ่มเหลืองเริ่ม น่ากินขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับโดยเชฟเบนซ์นะครับ เชฟเบนซ์แอบซี่
สั่งมาจากไกลดิ
สั่งมาจากจังหวัดใดก็น้อง
นครปฐม
นครปฐมนะครับ แหล่งหมูเลยนะครับนครปฐม
แหล่งฮี
แหล่ง
แหล่งฮี ไม่ใช่แหล่งใต้ นี่นะครับ
นครปฐม
กำลังเริ่มสวยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ใช่ถ้าไหน ก็เห็นยังบ่ดี
กำลังสวยนะครับกำลัง เริ่มแล้วนะครับเริ่มใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะครับใส่ร้ายได้ขนาด ใส่ไปร้ายนะฮะ
กูขี่ไก่ไปไก่มาเห็นงอปลาตัวหนึ่งที่แดงๆ
<laughs>
กูกับว่าเลี้ยวว่ากูแลนไก่อยู่
นี่นะครับเครื่องเข้าถึงทุกซอกมุมนะครับ
กับอันนี้หยังก็พระอินทร์คือหยัง
อันนี้เป็นสูตรแบบบ้านๆแม้ว่าเชฟเบน
เงื่อน
สูตรแบบบ้านๆทำกินกันเองนะครับ
โลกสวยไปไกลนะครับ
อ๋อโลกสวยไปไกลๆนะครับ
นี่นะเขาสีด่ากูย้อน
พระเวทนะ
<laughs> เราทำกินนะครับ
ที่ด่านได้บุญทั้งไหน
นี่นะครับตอนนี้ก็เรามาเช็คดูนะครับเช็คดูความกรอบของหมูนะครับ <laughs> ถือว่าค่อนข้างกรอบค่อนข้างโอเคเลยนะครับโดยเชฟเบนซ์นะครับ เอ้า คือมีขวดน้อง
ตอนนั้นเดี๋ยวนั่งกำขวดทั้งหมดแล้ว
ความเช็คความกรอบของหมูนะครับแต่มีการเคาะขวดเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็ ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใกล้จะเอาไปชิมแล้วนะครับ ท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ
กด dislike ด้วยนะครับ
เอาเลยมาเนี่ยกินเลยมาเนี่ยเฮ้ยเอาซ้ำนี่เลย
บ้าสิมันเหมือนในเหลียวอยู่
นี่นะครับถือว่า กำลังสวยเลยนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆก็เชิญเลยนะครับ